ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวประจำกายและดาวเจ้าเรือนการงานนะครับจะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนไปจนถึง 28 กันยายน ปี 2568 มันบอกถึงการกลับคืนสู่บัลลังก์แห่งปัญญาดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า มหาอุดพระพุทธปัญญายศจะปรากฏเงินทองของแก้วแหวนทั้งช้างม้าฆ่าคนล้นคะแนนลูกเมียแน่นภัยลีไม่มีผ่านเมื่อบทกวีโบราณกล่าวไว้เช่นนี้นั่นคือเสียงของดวงดาวที่บอกว่านี่คือเวลาของคนที่มีมันสมองและพร้อมจะครองเกมเมื่อดาวพุธผู้ครองเรือนที่1และ10ของราศีกันย์กลับสู่เกษตราธิบดีในดินแดนบ้านเกิดพลังแห่งปัญญาบวกกับพลังแห่งชื่อเสียงความสำเร็จจะรวมเป็นหนึ่งเดียวคุณไม่ได้แค่คิดเก่งแต่คุณจะคิดแล้วเกิดผลคิดแล้วเปลี่ยนโลกของตัวเองได้จริงฉะนั้นใช้ความคิดให้ดีระวังความคิดให้มากควบคุมความคิดนะครับแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีเลือกสื่อดีๆที่เสพ แล้วจะเกิดสิ่งที่ดี ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะครับ ก่อนฟังคำทำนายแบบเจาะลึก พิมพ์คำมงคลใต้วิดีโอนี้พร้อมรับเสียงกระซิบของจักรวาล คือ ดาวพุธเนี่ย เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวพุธคือเรือนที่1กับเรือนที่10เรือนที่1มันแปลว่าตัวตนอัตตาบุคลิกภาพพลังชีวิตพอแข็งแกร่งพลังชีวิตคุณจะสูงขึ้นนะครับมันเป็นดาวเจ้าเรือนที่10ด้วยนะฮะชื่อเสียงอาชีพผลลัพธ์ปลายทางเมื่อดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันย์เข้ากับว่าคุณ และภารกิจแห่งชีวิต รวมศูนย์อยู่ที่จุดเดียวกันนะครับบ้านของคุณเองจึงไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแห่งแค่ความเฉลียวฉลาดแต่คือเวลาแห่งการใช้ปัญญาปลดล็อกโชคชะตา พลังเด่นในช่วงพุธยกเข้าสู่ราศีกันย์หนึ่งคุณจะเก่งขึ้นฉลาดขึ้นเข้าใจโลกแม่นยำแบบไม่ต้องพยายาม2คิดก่อนคนอื่นหลายก้าวกลายเป็นผู้วางเกม3เหมาะอย่างยิ่งในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ใช้ความรู้เหมาะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหมาะเอาตากับหูเนี่ยไปเสพนะพุธคือเสียงนะสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่เสพนะเสพสื่อให้ดีแล้วจะเป็นประโยชน์กับเราเหมาะเข้าคอร์สระยะสั้นระยะกลางระยะยาวได้ข่าวสารได้องค์ความรู้ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเหมาะเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะฮะ3เหมาะอย่างยิ่ง ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรู้แล้วเนี่ย4มันเหมาะกับการเจรจาต่อรองการเซ็นสัญญาหรือมันก็จะเป็นไปตามที่หวังนะครับ5แผนงานที่ร่างไว้มานานกลับมาสุกงอมและเปิดและพร้อมปิดดิว ด้านการงานถ้ามีแผนอะไรอยู่ในหัวนี่คือเวลาปล่อยจรวดใครที่อยู่สายวางกลยุทธ์เขียนแผนสื่อสารค้าขายเทคโนโลยีวิจัยจะเปล่งประกายผู้ใหญ่จะให้โอกาสเพราะเห็นคุณเป็นคนคิดเป็นมีเกณฑ์ได้เริ่มโปรเจกต์ที่นำไปสู่ความสำเร็จใหญ่ในปลายปีการพูดการขายการเสนอไอเดียจะเปลี่ยนชีวิตได้คำแนะนำเขียนแผนธุรกิจเริ่มนำเสนอหาสปอนเซอร์เรียนต่อปรับแผนในด้านของการเงินนะครับดาวพุธมีความเกี่ยวข้องกับการคำนวณและกำไรเมื่ออยู่ในเรือนตัวเองคุณจะคำนวณแม่นลงทุนฉลาดใช้จ่ายคุ้มค่าเหมาะกับการวางแผนทางการเงินระยะยาวเช่นวางพอร์ตลงทุนซื้อทรัพย์สินหรือจัดระบบภาษีเคล็ดลับใช้เวลา2สัปดาห์นี้จัดระเบียบรายรับรายจ่ายแล้วพลังเงินจะเปิดตัว ในด้านของความรักใครเข้าใจความคิดคุณคนนั้นจะเข้าถึงหัวใจคุณ คุณกลายเป็นคนคิดเยอะแต่ชัดเจนขึ้นช่วงนี้คุณต้องการคนที่พูดรู้เรื่องเข้าใจตรรกะมากกว่าความหวานแบบน้ำตาล ความสัมพันธ์เก่าอาจถูกวิเคราะห์ทบทวนและคุณจะตัดสินใจเด็ดขาดมากขึ้นหากโสดจะมีคนผ่านเข้ามา ทางการงานการเรียนหากมีคู่จงพูดตรงแต่ด้วยสตินะครับในช่วงนี้นะครับความคิดคือพลังที่สามารถเปลี่ยนอนาคตคุณได้เพราะดาวพุธคือความคิดเป็นพลังจิตใต้สำนึกด้วยดาวพุธเมื่อเป็นเกษตรนะฮะจะส่งผลให้สมองซีกขวาซีกซ้ายทำงานประสานกันได้ดีจิตใจคุณจะชัดขึ้นเห็นอะไรทะลุปรุโปร่งถ้าเคยลังเลจะกลายเป็นเด็ดขาดถ้าเคยสับสนจะกลายเป็นผู้เห็นแสงสว่างฉะนั้นเทคนิคเชื่อมพลังจิตกับดาวพุธในช่วงนี้เขียนเป้าหมายด้วยมือ เขียนออกมาเลยมีเป้าหมายอะไร ฝึก visualization ทุกเช้า3นาทีคือหลับตามองภาพจินตนาการในสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ต้องการ นะใช้คำยืนยันกับตัวเองว่าในช่วงนี้ จิตใจปล่อยวางพร้อมรับพลังงานและข่าวสารที่ดีนะครับฉะนั้นเคล็ดลับเสริมพลังพุธนะฮะ1เขียนแผนในสมุดไม่ใช้มือถือนะต้องใช้มือเลยพุธคือการเขียน2บริจาคหนังสือสมุด3ใส่เสื้อสีเขียวอ่อนในวันพุธ4อ่านอะไรใหม่ๆทุกวันหาอะไรเรียนรู้ใหม่ๆที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนอาจจะเปิดกรอบปัญญาในรอบหลายปี5หลีกเลี่ยงคำพูดเสียดแทงผู้อื่นพลังพุธจะย้อนกลับได้ฉะนั้นนะครับ คุณควรใช้คำถามสำรวจดูตัวเองบ่อยๆคุณจะเห็นข้อมูลดีๆในช่วงที่ดาวพุธทับดวงชะตาคือในช่วงดาวพุธเป็นดาวงานทับดวงบางคนได้งานใหญ่บางคนได้งานใหม่บางคนงานมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า นะครับบางคนจับงานใหญ่โครงการใหญ่เกิดขึ้นได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆนะฮะฉะนั้นการที่คุณฉลาดไม่ได้แปลว่าคนอื่นโง่นะฉะนั้นคำถามควรสำรวจเงาในใจหนึ่งคุณกำลังใช้ความคิดเพื่อพัฒนาหรือเพื่อเอาชนะลองเขียนออกมาคุณกำลังขังตัวเองในกรอบตรรกะหรือเปล่าเขียนมันออกมาคุณเปิดใจรับความไม่สมบูรณ์ของคนอื่นมากพอหรือยังเขียนมันออกมาเขียนคำตอบด้วยความสัตย์จริงแล้วคุณจะเติบโตไม่ใช่แค่เก่งขึ้นนับจากนี้ อย่างอีลอน มัสก์นะครับเขาใช้พลังของพุธใช้พลังตรรกะวิสัยทัศน์สร้างเทสลาสเปซเอ็กซ์ข้ามขีดจำกัดด้วยความคิดนี่คือสิ่งที่คุณก็ทำได้ฉะนั้นนะครับพุธกลับบ้านคุณกำลังคืนสู่เส้นทางที่แท้จริง ช่วงนี้นะครับดาวคือในช่วงวันที่11ถึง28กันยาเนี่ยคือช่วงเวลาที่พลังสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์และพลังคำพูดของคุณขึ้นสูงสุดในรอบปีอย่ากลัวที่จะประชุมในพูดในที่ประชุม พูดในที่สาธารณะเสนอไอเดียสร้างแผนวางเกมเจรจาดีลงานนะครับเพราะจักรวาลเปิดทางให้คุณแล้วอย่ากลัวที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับฉะนั้นนะถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ความคิดคุณคมขึ้นแผนในหัวเริ่มชัดเจนจงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้คิดไปเองแต่มันคือพลังพุทธที่เข้ามาเพื่อดันคุณสู่เวทีใหญ่ของชีวิต อยากรู้ว่าหลังจากดาวพุธรอบนี้ส่งผลอะไรต่อตัวคุณแบบลึกของคุณหรืออยากปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของราศีกันย์นะครับก็ลองฟังเสียงกระซิบ กับจักรวาลได้เลยในช่วงนี้ฉะนั้นถ้ามีข่าวสารอะไรมาปะทะตากับหูเนี่ยต้องรีบเรียนรู้ถ้าเป็นข่าวสารที่ใจรู้สึกว่าดีขอให้ท่านโชคดีสำหรับท่านใดอยากจะหาศาสตร์ในการพัฒนาตัวเองและพัฒนาผู้อื่นนะครับในมิติใดก็ตามผมแนะนำศาสตร์นี้เลยคือโหราศาสตร์คุณลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะฮะถ้าวันหนึ่งคุณสามารถเปิดดวงของใครสักคนนะฮะแล้วบอกกับเขาได้ว่าเขาจะรอดจากหนี้เมื่อไหร่ เขาจะเจอรักแท้ตอนไหนเขาจะเจอรักลวงตอนไหนนะฮะหรือควรเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะรวยนะฮะเมื่อไหร่การเงินจะดีนะฮะเมื่อไหร่เขาจะได้เงินก้อนเมื่อไหร่เขาจะขายบ้านได้ นะฮะมันไม่ใช่แค่การดูดวงแต่มันคือการเปลี่ยนชีวิตของเขาและในขณะเดียวกันคุณก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองไปด้วยเพราะโหราศาสตร์มันใช้เป็นแผนที่นำทางชีวิตคุณได้นะเช่นคุณจะลงทุนนะฮะ หรือคุณจะทำอะไรต่างๆที่สำคัญกับชีวิตถ้าคุณดูดวงได้คุณจะได้เปรียบผู้อื่น ผมยกตัวอย่างให้ดูนะผมเคยทำนายอนาคตของผู้หญิงคนหนึ่งล่วงหน้า1ปีผมบอกเธอไปทั้งหมด32ข้อ โดยที่เธอบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไม่ได้บอกชื่อนะครับ1ปีผ่านไปเธอโทรกลับมาจองคิวดูดวงกับผม พร้อมร้องไห้ทางมือถือนะฮะแล้วพูดว่าอาจารย์คะมันแม่น31ข้อเลยค่ะไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับ1ปีผ่านไปเนี่ย ก็ได้รู้เลยนะฮะว่าเธอเป็นเจ้าของร้านทองนะครับและมีทรัพย์สินมากมายแต่สิ่งที่เธอจดจำที่สุดคือคำพยากรณ์นั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณก็ทำได้ถ้าคุณเรียนรู้จากคอร์สนี้นะครับคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะที่เปลี่ยนมือใหม่จากไม่มีความรู้จากศูนย์เลยนะฮะให้เป็นนักพยากรณ์ที่พยากรณ์ดวงได้นะและพัฒนาต่อยอดด้วยตัวเองได้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเก่งไม่ต้องท่องตำราเยอะขอแค่คุณกล้าฝันและกล้าลงมือเรียนนะฮะ ข้อคอร์สเนี้ยนะฮะเป็นคอร์สที่ความรู้ที่ผมใช้ดูดวงมาหลายพันดวงเนี่ยเอามากลั่นกรองผมดูดวงเป็นตั้งแต่อายุ12นะครับเอามากลั่นกรองนะฮะเป็นหลักวิชา จำไปทายเลยนะฮะจะอยู่ในมือของคุณตลอดไปนะฮะคุณจะไม่ต้องพึ่งคนดูดวงอีกต่อไปแต่จะเป็นคนที่ดูดวงให้คนอื่นได้และแม่นยำและทรงพลังและสามารถใช้โหราศาสตร์มาพัฒนาชีวิตตัวเองได้เป็นแผนที่ชีวิตให้กับตัวเองได้มีคนอีกมากมายรอให้คุณช่วยชี้ทางเขานะฮะและบางครั้งนะฮะคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่คุณรัก นะฉะนั้นแล้วคอร์สเนี่ยนะครับ คือมันมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะฮะตัดเรียนคอร์สเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยเรียนเพราะอยากจะใช้ไปเป็นแนวทางเป็นแผนที่ชีวิตพัฒนาตัวเอง เขาบอกว่าอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นอยากรู้ว่าดาวในดวงชะตาส่งผลยังไงกับชีวิตนะฮะแต่พอเรียนไปแล้วเขาเริ่มลองทำนายให้เพื่อนลองอ่านดวงให้ญาตินะฮะแล้วทุกคนก็บอกว่าแม่นมากเขาใช้หลักที่ผมสอนนะฮะใช้เทคนิคที่ผมใช้กับดวงมาหลายพันดวงเนี่ยนะฮะคือเขาจำแล้วก็ไปทายเลยนะฮะไม่ต้องทำเพจไม่ต้องโปรโมทคนเริ่มบอกต่อปากต่อปากนะฮะจนค่าดูหลักร้อยเนี่ยไม่นานเนี่ยนะฮะ มัน คนรู้จักเขาเพิ่มมันโตนะฮะเฉียดแสนนะฮะต่อเดือนนะฮะจนเขาลาออกจากงานประจำเขาบอกว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนแค่เพราะเรียนดูดวงออนไลน์คอร์สเดียวโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่การทำนายให้คนอื่นแต่มันพัฒนาชีวิตคุณเองได้อย่างแท้จริงถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่จะเปลี่ยนชีวิตคอร์สนี้คือคำตอบครับไม่ต้องมีพื้นฐานเรียนได้ตลอดนะฮะใช้ได้จริงสร้างรายได้ได้จริงช่วยคนได้จริงนะฮะในคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะมีโปรโมชั่นพิเศษจาก 30,000 บาทเหลือเพียง 3,999 บาทขอสงวนสิทธิ์ มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ทักข้อความหน้าช่อง